สวัสดีครับ YuriStarHunter ครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Pokemon Brick Bronze นะผม ให้เสียงภาษาไทยโดยทำไมติด <laughs> ก็ ผมเคยอ่านมาแล้วแหละ แต่ทีนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกทีนึงนะครับผม เผื่อเก็บอะไรได้ครับผม เก็บอะไรที่ตกค้างนะครับ มา เริ่มการผจญภัยได้เลยนะครับ ช่วงผมอัดแรกๆผมไม่ได้อัด cutscene นี้ครับผม ก็อัดไปเลยละกัน cutscene นี้ อืม อ่า มีพ่อแม่อยู่ตรงนั้นนะผม พ่อแม่พระเอกครับผม อันนี้คือบ้านของเรา เฮ้ย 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 ขว้างแม่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยว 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 เออ ไม่อยากจะเชื่อเลย วันนี้ก็มาถึงว่ะ เพราะวันนี้อะนะ ฉันจะได้รับโปเกมอนตัวแรกจากไอ้ด็อกเตอร์ยังไงล่ะ โอ้ ฉันว่ามีความฝันมาตั้งนานแล้วแหละ ที่มีโปเกมอนอยู่ตรงหน้าฉัน แล้วก็โปเกมอนมากมายในโลกในโลกนี้ ฉันหวังว่าฉันจะต้องได้ทั้งหมดสักวันหนึ่งอะนะ ต้องรีบไปแล้ว โอ้ เกือบลืมแน่ ฉันจะต้องตั้งชื่อเทรนเนอร์คลาสซะก่อน ตั้งชื่อครับผม เอ่อ ตั้งชื่อยูริคุง เพราะว่าผมเคยชื่อยูริคุงในคลิป ใช่แล้วนะ ยูริคุงใช่ไหม ใช่แล้ว โอ้ สวยเลย ทีนี้ฉันก็ได้เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แล้วล่ะ ก็ลงจากชั้นล่างครับผม แล้วก็ไปที่ ข้างนอกบ้าน เฮ้ยยูริคุง ฉันเจ๊กเอง โอ้ ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อนะ วันนี้ฉัน จะได้เห็นนายรับโปเกมอนตัวแรกอะ่ะ เออ มันเป็นความฝันของฉันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วล่ะ แต่ทีนี้มันก็ อยู่ในแลบของฉันแล้ว อ๋อใช่ partner ของนายอ่ะ มันก็อยู่ในแลบนั่นแหละ โอ้ แล้วก็ฉันเห็น บ้านของฉันด้วย ถ้านายเห็นก็จะเป็นตึกอะนะ อ่ะ แล้วก็รีบๆเข้ามาคุยล่ะ ฉันจะรอนายที่แลบนะ โอเค แต่อย่าเพิ่งไปตามเจ๊ครับผม ไปตรงนี้ก่อนนะผม เราจะมากันตรงนี้นะครับ โอ้ เราจะต้อง ระมัดระวังระวังแล้วล่ะ ใช่ มันเป็นเรื่องความลับมาหลอกเรานะ เพื่อทุกอย่างปลอดภัย ใช่ คุณพูดถูก มันอันตรายเกินไปอ่ะ ที่จะลงไปข้างล่างนั่นน่ะ โอ้ย ฉันไม่คิดว่าเราจะต้องไป บอกเรื่องเรื่องนั้นหรอก ใช่ ก็อาจจะนะ ถ้าไปใน professor ไหนอ่ะ เออ ก็อาจจะถูกต้องนะ โอ้ยูริคุง โอ้ นี่ลูกมารอแล้วเหรอ ไงลูก วันนี้ลูกจะได้รับโปเกมอนตัวแรกใช่ไหมล่ะ โอ้ ดีใจมากเลยนะลูก ลูกรัก โอ้ แล้วก็ขอโทษนะที่ฉันไม่ได้รอที่บ้านน่ะ เออ เราก็แค่ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยสักอย่างหนึ่ง ก็คืนก่อนในถ้ำอ่ะนะ แล้วก็ฉันกับ นายอ่ะนะ โอ้ เอาล่ะพูดมากพอละ เดี๋ยวเราจะไปหา professor คนใหม่กัน เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปรับโปเกมอนตัวแรก อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ ไป ตามพ่อแม่ไปครับ การเดินก็ดูมีธรรมชาตินะ เพราะว่าจากต่างมาก่อนเลยนะผม ทีแรกมันจะเป็นแบบตัวค้างๆแบบเดินไม่มีอารมณ์นะผม แต่ว่าดูมีชีวิตชีวานะครับ หมายถึงตัวละครผมเนี่ย เออ ดูมีชีวิตชีวาหน่อย แต่ไม่ท่ายืนผมมันแปลกๆเหมือนเหมือนท่ายืนหญิงเลย อ๋อ สวัสดี ฉันมีชื่อว่า Professor ไซเพสอะนะ ฉันเป็น professor คนใหม่ของมิชมิจิทาวนะ โอ้ นายคงจะเป็นยูริคงสินะ เอาละ partner ของนายมันอยู่กับฉันแล้วนะ ตอนนี้พูดถึง partner นะ นายก็แค่เลือกโปเกมอนในวันนี้ แล้วก็จะมีโปเกมอนอีกหลายตัว รู้ไหมจากโปเกมอนของนายอะนะ โปเกมอนมันก็คือเพื่อน แล้วก็เป็นแสงสว่างของชีวิตนะ เขาว่าไอ้แสงสว่างของพวกมันเนี่ย มันมีทั้งการต่อสู้ด้วย โปเกมอนของนาย จะรักนายอะนะ ทุกการผจญภัยที่นายเดินทาง โอ้ มันฟังดูเจ๋งเลยนะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยอะ อ๋อ ใช่ แล้วก็ มันยังมียังคงมีหลายตัวนะที่ยังรอนายอยู่ ยูริคุง ฉัน ต้องการให้นายหยิบโปเกมอนไปจาก ตู้ของฉัน และนายก็ออกไปผจญภัยนะ สามารถเลือกได้ ยี่สิบเจ็ด ตัวเลยนะ เอาสิ หยิบเลย โอเค ก็โอเค เป็นเซตนี้แต่ผมไม่เลือกก่อน อันนี้เซต Gen หกนะครับ เซต Gen เจ็ดนะครับ มี Gen เจ็ดด้วย มี Gen แปดด้วยครับ อือหือ มี Gen เก้านะครับผม เพราะว่าเนื่องจากเกมเขาใส่ Gen เก้ามาให้ด้วยนะครับผม แต่ผมก็จะไม่เลือกอย่างนั้น เอาเซตนี้ครับผม Gen สี่ครับผม พจมะ ไป พจมะครับผม พจมะธาตุน้ำนะ โอ้ นายเลือกได้ดีเลยนะยูริคุง โอ้ โปเกมอนตัวใหม่ของลูกน่ารักจังเลย ใช่ มันดู ความเกรงขามในการต่อสู้เลยเนี่ย โอ้ ฉันหวังว่าโปเกมอนของนายนะ มันจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะ เอาล่ะ ยูริคุง มีหลายสิ่งที่มันมีท้าทายอยู่นะ แล้วก็ช่วยฉัน ตามหาสิ่งนั้นด้วย นั่นก็คือโปเกเด็ก มันคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะบันทึกโปเกมอนนะนะ ทั้งการเจอของนายแล้วก็การจับของนาย นั่นก็คือโปเกมอนยังไงล่ะ อ้อ แล้วก็ นายสามารถกลับมาหาฉันได้ทุกเวลาเลยนะ อ้าว รออะไรเลยล่ะ กลับไปกันเลยเซ่ ออกผจญภัยในโลกโปเกมอนกันเลย ใช่แล้วยูริคุง ไปเลยลูก ไปสนุกกับโปเกมอน เราต้องการ อยู่ที่นี่กับสักพักหนึ่งกับด็อกเตอร์นะ เดี๋ยวฉันจะตามไปที่หลัง เฮ้ยยูริคุง ช้าก่อน ฮะ มีโปเกมอนแล้วใช่ไหม มาสิ มาสู้กัน มา สู้เลย จัดมา โอ้ tackle ไปเรื่อยๆครับผม อย่าเสียหน้าก็พอ แตกสะโพกร้อง โอ้ สู้ได้ดี โอ้ สู้ได้สวยมากเลยนะเพื่อน อ๋อ มาดิ มาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฮิวให้นะ โอ้ ยูริคุงสู้ได้ดีมากเลย อ๋อ แล้วก็ อ๋อ โอ้ พวกเราภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะที่ลูกใช้กับโปเกมอนเนี่ย แล้วก็ ลูกต้องอยู่ในโรงเรียนนะลูก ลูกต้องระวังทุกการผจญภัยนะลูก ในทุกครั้งที่ลูกออกไป ในเวลาแรกอ่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมฟอสซิลนะ อ๋อ ยูริคุง ฉันมีของขวัญที่จะมอบให้ลูกด้วยนะ คิดซะว่ามันเป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆอ่ะ คุณได้รับสร้อยบิ๊กบลอน มันเป็นสร้อย เอ่อ ทำจากกระเบื้องอะลูก มันจะเอาไว้จดจำลูกแล้วก็ครอบครัวของลูกยังไงล่ะ แล้วก็อย่า อย่าทำหายนะลูก พวกเราจะรออยู่ที่บ้านนะ ถ้าลูกต้องการ จะกลับมาหา โอ้ นี่มันเจ๋งมากเลยนะ เออ ยูริ ลืมไปฉันให้สิ่งนั้นด้วย มันคือโปเกบอลนะไงล่ะ มันเอาไว้จับโปเกมอน มันจะทำงานก็ต่อเมื่อนายขว้างบอลออกไปนะ ไปหามันน่ะ ไงก็ ฉันต้องการ อีกสองสามเรื่องที่ฉันจะต้องทำฮะ อ๋อ นายไปเริ่มที่ถนนหมายเลขหนึ่งนะ แล้วก็ไปที่ ไชน่าทาวน์อ่ะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะที่นั่นน่ะ เออ แล้วเจอกันนะยูริคุง โอเคปะ เสียงแมวครับผม เสียงแมวก็มา มันบอกว่าแตกแล้วอ๋อแตกแล้วอ๋อ อ๋อ แตกแล้ว ไม่ใช่ละนี่ภาคเองครับ <laughs> คุยกับคนนี้ก็ไม่ได้ของผมมันถามบอกว่าเออตอนนี้มันมีร้อยห้าสิบโปเกมอนแล้วนะแต่ตอนนี้นะมันมีเจ็ดร้อยเลยหนู ใช่แล้วมีเจ็ดร้อยกว่าตัวแต่ไม่ใช่ครับผมมากกว่าเจ็ดร้อยแล้วลุงมันอัพ patch มาแล้ว มันอัพ patch มากกว่าเจ็ดร้อยแล้วลุงเออลุงไม่รู้เหรอลุงไม่น่าจะติดตามมาเนี่ยลุงต้องเล่น Discord แล้วแหละลุง อ่าไปบ้านหลังนี้ก็คงบ้านตัวละครมั้งเนี่ยบ้านลุงเมียนอยู่ตรงเนี้ยเออ อันนี้บ้านใครวะเนี่ยเดี๋ยวดิ มีของไหมมีของบอ มีของไอโดบอ เอาไม่คอยเร็วขอ potion หน่อย ขอ potion หน่อยครับ ซึ่งแม่งก็ไม่มีมาไปตรงนี้ดิ โอ้ไม่มีของซ่อนไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวกล่องมันลูเมนและก็ซี่ไม่ใช่เลย ไปลงข้างล่างดีกว่า มากุมมากล่องอะไรเลยสัตว์ละเออบ้าบอไป เดินไปครับผม เอานะพจมะมันคือการโด้ของแบบมีศิลปะนะเพื่อน มันก็จะมีหน้าพจมะขึ้นมาครับผม อ๋อโชคดีทุกการจะผจญภัยนะถ้านายอยากจะฮิวก็คุยกับฉันได้ไอ้นั่นใครวะนะสองคนนั้น โอเคเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ครับผม โอเคมา ผมก็จะข้ามๆนะครับอ่ะอันนี้ตัดต้นไม้ไม่ได้ครับผมต้องตียิมก่อนนะครับ อ่าสวัสดี สวัสดีเพื่อน อ่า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 โอเคโอเค ไม่ต้องพูดมากครับผม ข้ามไปเลย อ่ะอันนี้ก็ข้ามครับผม เออโปเกมอนน่ารักเออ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 แล้วยังไง อ่ะเก็บของก่อนนะครับ ต้องการของ โอ้ได้โผชอนสวยมาก อ่ะไปฮิวก่อนเดี๋ยวตุย เดี๋ยวสู้คิดขึ้นมากลางทาง อ้าวซะอย่างนั้น ฮูโรบีนะผมไม่จับนะครับ อะไรที่เป็นจากฉากเจอมอนเราก็อ่าผมก็สู้นะผมก็ไม่ตัดนะ คิดซะว่าอารมณ์ผมมาหาเลือกโปเกมอนแล้วกันแต่ผมไม่เอาฮูโรบีครับผม อ่ะตีทิ้งไปแล้วกันเอาเวล ไอ้สองคนนี้ใครไม่รู้เนี่ย เออ ทำอะไรกันวะมาขอหวยกันเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเจอมอน อ้าวภาพแตกชิบหาย <laughs> ภาพแตก ภาพแตก ผมก็ว่าเสียงอะไร เสียงพัดลมนั่นเอง ยูริคุง อะไรเหรอ เราต้องรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลย มีบางอย่างเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ฉันต้องการให้นายกลับไปที่เมืองเดี๋ยวนี้เลย เอาเอาเอาตัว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  ฉันไม่อยากให้มันเสียเวลา รีบไปกันเร็ว <laughs> ตัวบักเลย เออ ยูริคุง ฉันต้องมาต้องมาอธิบายกับนายด้วยตัวเองนะ ฉันเออเสียใจมากเลยนะที่ฉันจะบอก บางอย่างกับนายอะยูริคุง แต่ว่า คู่ของนายอ่ะ อืม มันก็อาจจะเป็นเริ่มต้น แล้วมันเป็นเวลาที่แย่ ฉันก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกนะ แต่ว่านี่มัน เกินกว่าจะรับเลยนะ มันหายไปโดยผู้คน ที่มีชื่อว่าทีมสุริยะคาดนะ ถ้านายเห็นสุริยะคาดไอ้สองคนนั่นน่ะ นั่นแหละ มันคือไอ้ผู้คนที่มันไม่ดี มันและมันโปเกมอนของมันด้วย มันเชื่อว่าผู้คนกับโปเกมอนไม่สามารถอยู่ร่วมกันกันได้ และ เออ และนั่นมันก็เป็นปัญหานะ พวกมันอันตรายมากเลยนะ เราว่าเราไม่ควรยุ่ง แต่ถึงยังไงก็เถอะนะ ฉันก็ไม่รู้ ว่าพวกเขา ว่าจะทำอะไรบ้าง ในตัวนาย แต่ว่า ฉันอยากจะให้นายฝึกฝน คู่นาย ให้เข้าไปสู่โปเกมอนลีกใน โลเรียยังไงล่ะ ไม่ว่ายังไง ไอ้ทีมสุริยะคาดนั่นน่ะ ฉันแน่ใจมันจะต้อง นายจะต้องเจอเขาแน่ ทีเนี้ยยูริคุง แล้วก็คู่ของนายอะนะ ต้องออกไปทุกๆเช้าอ่ะ อาจจะแปลผิดแปลถูกนะครับ โอ้ แล้วก็ดูสร้อยของนายสิ มันช่างน่าสนใจนะ เอาละ ทีเนี้ยมันไม่ปลอดภัยแล้วนะ ลีคุง ฉันคิดว่านายจะต้องทำให้มันดีที่สุดในเวลานี้ นั่นก็คือออกไปจากที่นี่ แล้วก็ไปข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไชน่าทาวน์มันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ สำหรับตัวนายอ่ะ นายก็แค่ออกไปจากถนนหมายเลขหนึ่งนั่น ระวังด้วยนะยูริคุง แล้วก็อย่ากลับหันหลังมา โอเค น้ำ <laughs> ตาไหล ไม่เป็นไรหรอก เราต้องช่วยพ่อแม่ แต่ด้วยใจยังไง เราก็ต้องออกไปก่อน เทรนเนอร์เราก็เคลียร์ไปหมดแล้ว เราสามารถไอ้สู้กับไอ้เสื้อเขียวนั้นได้นะครับ กลับมาสู้ได้นะครับ อ่า มันจะมีโปเกมอนหนึ่งตัวเป็น เอช พี นะผม อี วี เอช พี นะครับผม เน้นเลือดเข้าไว้นะครับ ตามสูตรผู้เล่นใหม่ แต่ผมไม่เน้นเลือด ผมจะเน้นค่าอื่น แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ เราต้องออกไปจากที่นี่ เฮ้ย หนู ตรงนั้นน่ะ โอ้ ดูเหมือนจะเป็นเทรนเนอร์ใหม่อะนะ โอ้ นี่เป็นเวลาแรกของนายเลยนะที่นายต้องอยู่คนเดียว อืม โอ้ เหรอ เออ ฉันเจอเรื่องมา โอ้ นายคงจะเจอกับไอ้เจ้าทีมสุริยะคาตใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ฉันเจอทีมมันมา โอ้ นั่นแย่เลยนะ ใช่ใช่ใช่ มันแย่มากเลย โอ้ ฉันมีอะไรบางอย่างนะที่ทีมอีคลิปมัน มันคงจะตามหาของมีค่าอยู่นะ ตามฉันมาสิ ตามมาที่บ้านน่ะ เออ มันจะตามมาเซ็ตหยอกปะเนี่ย ไม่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 เซ็ตหยอกไม่เซ็ตหยอก มามาเดี๋ยวพาเข้าบ้านมา แน่ใจนะ เออ แน่ใจ ไม่ทำอะไรหรอก เออ นายคงจะไปกังวลเรื่องไอ้ทีมสุริยะคาตใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มันน่าเจ็บใจ มันโกรธ เออ นายคงจะแบบนะ คิดถึงพวกเขาสินะ ใช่ พ่อแม่กูโดนจับตัวไปเนี่ย อ้อเหรอ แล้วก็ไอ้สร้อยของนายน่ะ นั่นใช่ไหม นั่นน่ะ ไอ้สร้อยตรงตรงนั้นน่ะ ขอฉันดูหน่อยได้ไหม อืม ก็ได้นะ ก็ได้นะ จะให้ดูก็ได้นะ โอ้ ขอบใจอ่ะ ว่าเป็นสร้อยเก่านะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้แล้วก็ มีค่าด้วย ฮิฮิขอบคุณนะ เออขอก็แหละเออไปเลยทุยไม่ใช่แล้วเหี้ยของกู เฮ้ย อะไรกันเนี่ยโดนฉกสร้อยแล้วไม่เลย เราจะต้องไปเอาคืนมา ต้องเอาคืนมา